แม่สาวน้อยเขาเปิดจังไดครับ
เปิด10,000ครับ
10,000พอดีเนาะ
แม่นครับ
10,000พอดีได้แม่สาวน้อยพี่น้องตัวนี้ต่อรองได้จักน้อยแข้งขาดีเบิดรับประกันทุกตำหนิงัวก็ประมาณ 7-8 เดือนนี่แหละพี่น้องเนาะเป็นงัวแม่สาวน้อยแดงจื้อคือ น้ำไตกระชับแข้งขาดีเบิดพี่น้องเนาะรับประกัน10,000นี่ต่อได้ได้พี่น้องบ่แม่นเอาเบิดเพิ่นว่าเนาะคันเอาเบิดก็สิเอาอยู่จักหน่อยเนาะ <laughs> แต่ว่าต่อได้โอเคมาขออนุญาตเบอร์โทรไว้เนี่ย
080
สวัสดีครับพี่น้องบ้านสมหวังวัวงามมาแล้วพี่น้องบ้านสมหวังวัวงามมาแล้วมาพี่พาน้องออกเลาะออกชมออกสำรวจราคาวัวให้พี่น้องได้รับชมกันนะพี่น้องเนาะผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมเด้อพี่น้องเนาะซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสมหวังวัวงามให้น้ำแน่พี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้บ้านสมหวังวัวงามเฮาได้พาพี่พาน้องออกเลาะออกชมออกสำรวจราคาอัปเดตราคาให้พี่น้องได้รับชมกันนะพี่น้องเนาะวันนี้วัวขายดีเบิ่งที่ละพี่น้องข้าวเดียวตลาดว่างเมื่อเช้านี้เต็มพี่น้องเนาะผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งว่างแล้วพี่น้องเนาะว่างโล่งโจ้งเลยพี่น้องเนาะ เนี่ย งัวได้ขายทุกสายพี่น้องเนาะงัวได้ขายทุกสายมีทุกสายสายเนื้อสายขุนสายเลี้ยงมีทุกสายเพิ่นได้ขายกันดีครับพี่น้องเนาะงัว มาพี่พาน้องออกเบิ่งทุกสายแม่ลูกกันของผู้ใดเนาะนี่ แม่ลูกพี่น้องแม่ลูกลูกตัวผู้เพิ่นเปิดไว้จังใดผมว่าประมาณ2กว่า ขออนุญาตถ่ายทำครับผมเปิดจังใดคือแม่ลูกเฮา
20,000 ครับ
20,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเป็นแม่ลูกลูกตัวผู้20,000กับ1,000ลูกกำลังกินนมอยู่ประมาณ2 เดือนนะลูกเพิ่นเนาะ ประมาณ2 เดือน20,000กับ1,000เพิ่นเปิดไว้เป็นลูกตัวแม่อ้อตัวผู้โอ้ยเว้าผิดพี่น้องลูกตัวผู้กำลังกินนมอยู่อ่ะนี่คือราคางัวเพิ่นเปิดไว้เพิ่นมาจากไสครับ
ไอ้เครื่องครับ
เขื่องในเนาะอำเภอเขื่องในอุบลราชธานีเฮาขออนุญาตเบอร์โทรไว้นะครับผม
065
065
47
47
939
939 44แล้วพี่น้องผู้ใดอยากได้งัวเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดสร้างกำไรแม่ลูกตัวผู้ตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลย งัวเพิ่นมาจากเครื่องในแม่ก็แต่ลูกแรกบ่ฮึลูกแรกอยู่ได้พี่น้องเนาะต่อยอดได้เยอะอยู่ขอบคุณหลายๆมันครับผม อ่ะนี่คือราคางัวมื้อนี้พี่น้องเนาะ โอ้งัวงามเพิ่นมีอยู่ได้พี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้ว่าในห้อยเพิ่นสะดวกบ่พี่น้องเนาะ นี่สายเพิ่นหน้าเพิ่นพี่น้องเนาะ แม่บักใหญ่พี่น้องเนาะ
มันคืออยากได้ครับคือจะนี่
สองแม่สาวน้อยงามพี่น้องเนาะ สองแม่สาวน้อย งามพี่น้องเนาะสายพัฒนาเพิ่นสองแม่สาวสวยๆเปิดไล่อะไรจังไดครับนี่ โอ้เพิ่นจับไว้ซื่อๆบ่ทันฮู้อยู่เพิ่นว่า แต่ว่างามทั้งสองตัวพี่น้องเนาะงามทั้งสองตัวสวยทั้งสองตัวแต่บ่ทันฮู้ราคาอยู่เพิ่น จับไว้อยู่เนาะพี่น้องเนาะงัวงามทั้งสองตัว เป็นแม่สาวทั้งสองตัวพี่น้องเนาะงามแต่ว่าเพิ่นฮู้ราคา อ่ะเพิ่นว่าบ่ได้ถามราคากันอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นผูกไว้จับไว้ นี่เป็นงัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่ะเอาประมาณนี้ก็พี่น้องเนาะ อยากหูราคาเพิ่นเจ้าของเพิ่นบ่ทันมา ใส่ละเจ้าของเพิ่น โอ้เพิ่นค่าอยู่รถอยู่ อ๋อเพิ่นอยู่รถอยู่พี่น้องงัวเพิ่นเอามาหลายเนาะ โอ้เพิ่นเอามาหลายแต่ว่าสายงัวงามเพิ่นอยู่ทางนี้ งัวเนื้องัวงามได้มาทุกสายเนาะ เพิ่นมาจากไสครับ
ครับเจ้าครับ
โอ้ข้ามเพิ่นแจ้วเฮานี่ใกล้ๆนี่โอเคอ่ะขอบคุณหลายๆครับผม บ่ฮู้ราคาพี่น้อง
ข่าวเท้า
บรรยากาศการซื้อการขาย
โอ้ยมันบ่ขายเลย มันขายพี่2,000
พาเบิ่งบรรยากาศนำเนาะพี่น้องเนาะ พาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายการต่อรองราคางัว เปิดราคางัวให้พี่น้องได้รับชมกัน เบิ่งบรรยากาศนะพี่น้องเนาะ ถ้าตัวใดเพิ่นสะดวก ผมก็จะเปิดราคาให้เนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งงัวแม่ลูกตัวนี้เพิ่นมาต่อรองไว้จังไดเนาะพี่น้อง <laughs> แม่ลูกลูกตัวผู้ เพิ่นสะดวกบ่พี่น้องเนาะ แม่ลูกลูกตัวผู้ เพิ่นกำลังมาต่อรองเพิ่นไปแล้วบ่น่าจะสะดวกเนาะพี่น้องเนาะ นี่พาพี่พาน้องออกเราออกชมออกสำรวจ เท่าที่นายฮ้อยเพิ่นสะดวกเนาะพี่น้องเนาะผมพยายามอยากถ่ายทุกตัวแหละพี่น้องเนาะอยากถ่ายทุกตัวแต่ว่าลังโตลังข้างเพิ่นก็บ่สะดวกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัย งามพี่น้องเนาะ แม่สาวตัวนี้งามงามของผู้ใดสมางามพี่น้องเนาะ สีงามครับ
ว่าเดี๋ยวเมียว่า
<coughs> ชุดนี้สวยทุกตัวแต่ว่าในหอยเพิ่นบ่อยู่แล้วพี่น้องเนาะ ในหอยบ่อยู่มีแต่งามๆมานแล้วบ่ครับ มานแล้วบ่ บ่ โอเคของผู้ใดคือนี่ฮะ เพิ่นมาเบิ่งไว้ เพิ่นมาเบิ่งไว้ย่างต่อพี่น้องเนาะ เพิ่นได้ขายแล้วพี่น้องตัวนี้เพิ่นได้ขายไปเท่าใดเนาะ ไป เพิ่นจูงอยู่นี่ได้ขายเท่าใดล่ะครับตัวนี้ โอ้ยพี่น้องราคางัวเป็นตาซื้อค่ะ 9,600 เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเนาะ 9,600 บ่พอหมื่นพี่น้องตัวนี้ ไปอีหลาไปเพิ่นเสียไว้ขึ้นรถเพิ่นได้ซื้อไปแล้วไปเวียดแล้วพี่น้องเนาะ
เป็นจะหมาน
เล่ผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ เล่ก็สวยแม่พันธุ์สายเล่พี่น้องของผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะแม่พันธุ์สายเล่ นี่หลายอยู่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นผูกไว้เนาะพี่น้องเพิ่นผูกไว้ มาโซนนี่พี่น้องเนาะโซนสุดท้ายก่อนปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้บ่พอหมื่นเลยพี่น้องมาฟังราคานะเพิ่นผมว่าบ่พอหมื่นเพิ่นเปิดไว้จังได๋พี่น้องเนาะ ขออนุญาตครับตัวนี้เขาเปิดจังไหน
นั่นน่ะเดี๋ยวหัวหน้าว่าได้ขายเขา 8,000 เขาเราบ่ให้จะคนเขาให้แต่ 5-6,000
ตัวนี้น่ะ
ครับ
8,000 ว่าซั่นพี่น้องงัว
เอาไว้สูงสุด 7,500
โอ้ พี่น้อง เป็นตาลิโตนผู้เลี้ยง 8,000 โตบ่น้อยเด้พี่น้องโตบักใหญ่พี่น้องเนาะ
จับคอลอยอยู่นี่ เล่มมันจะลอย
โอเค 8,000 ซื่อๆต่อรองได้แต่ว่าอย่าต่อหลายเถอะเพิ่นว่าเนาะ
บ่แต่ 8,000 คือบอลเสียว
บอลเสียวเลยโอ้ 8,000 คันได้ 8,000 ได้โลดเพิ่นว่าเนาะ
คือขายนะ
ขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นสะดวกบ่ถ้ามีผู้สนใจทางบ้านมาจากไส
ราศีเขา
ราศีสไลด์เนาะโอ้ 8,000 เพิ่นว่าราคางัวเอามันๆครับผมไม่ได้ขายเด้อครับเป็นตาได้ขายอยู่ราคานี่พี่น้อง อย่างต่อพี่น้องเนาะเพิ่นครับผม เพิ่นกำลังเบิ่งงัวทางพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายพี่น้องมาถามราคานำขออนุญาตครับแม่สาวเปิดจังได๋เปิดจังไดเปิดจังไดแม่สาวดิ
ว่าเดี๋ยวเราเพิ่น 22,500
12,500 พี่น้องเพิ่นกำลังต่ออยู่
ครับเพิ่นเบิ่งอยู่เพิ่นกำลังงูกำลังค่ำอยู่
กำลังครับ 12,500
แต่ว่าเพิ่นเนี่ยเจ้าว่า
ให้ 23,000 บ่จักเนาะ <laughs> ใหญ่อยู่เด้พี่น้องน้ำไตดี 12,500 ตัวนี้เด้
ตัวนี้ 13,000 กว่าเลย
13,000 เท่าไหร่ฮึ
13,500
13,500 แม่ใหญ่ล่ะ
แม่ใหญ่ 16,500
16,500 6535 ตัวนี้35เกือนบ่25
2,500
โอ้25ขายเลยคัน25นี่บ่ต้องต่อว่าซั่นเพิ่นว่าให้เพิ่นอยู่บ่ล่ะ ให้เพิ่นเท่าใด <laughs> เพิ่นว่าคันรถ25บ่ได้เด้เพิ่นว่าเนาะอ้าวมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้เนี่ย
064
064
360
360
3936
3936 16 500 13 500 12 500 3เมษาวมีแต่เป็นตาเลียงเป็นตาต่อรองเบิดทุกโตพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจก็ฝากโทรมาขอบคุณหลายๆมันครับผม นี่คือราคางัวมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะราคาวัววันนี้ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร อ่ะ ผมสิพยายามเก็บตกให้ได้เบิดทุกตัวแล้วพี่น้องเนาะถ้าเพิ่นสะดวกเนาะพี่น้องถ้าในหอยเพิ่นสะดวกถ้าบ่สะดวกก็บ่เป็นหยังได้งัวน้อยมาจูงอยู่ <laughs> อ่ะมาเบิ่งเล่หยองๆนี่สิถือตัวละเท่าใดเนาะสายเหนือเพิ่นพี่น้องหยองๆว่าแม่น แพะแม่นแจเพิ่นสะดวกบ่ขออนุญาตครับเฮาเปิดจังไดครับสองตัวนี้
คู่นี้เปิด 25,000
คู่นี้ 25,000 พี่น้องเนาะถือตัวละ12 500พี่น้องเป็นเล่เด้เนาะเป็นเล่ทั้งสองเด้พี่น้องอันนี้คือสายเหนือเด้พี่น้องเห็นจังซี่พี่น้องอย่าประมาท งัวเล่นี่อ้วนเร็วกินหน่อยอ้วนเร็วพี่น้อง คันได้ติดหัวอาหารนี่รับรองเป็นหมูแน่นอนเพราะว่าเป็นสายเหนือพี่น้องเนาะเลี้ยงง่ายอ้วนเร็วพี่น้องสายเล่นี่บ่ต้องห่วง 25,000 2ตัวเอาไปเข้าข้อขุนข้าวเดียวพี่น้องได้กำไร
ต่อรองกันได้
ต่อรองก็ได้ได้นี่25นี่เนาะต่อรองได้จักหน่อยขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้เนี่ย
061
061
106
106
8675
8675ได้พี่น้องเอางัวสายขุนไปสร้างกำไรสร้างเนื้อสร้างหนังมาได้กำไรแน่นอนสายเล่เนาะขอบคุณหลายๆมันครับผมเป็นผู้น้อยทั้งสองเลยพี่น้องสายเล่เฮา ย่างพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายวัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวาง15ปีผ้าหนองยางช่วงท้ายตลาดพี่น้องเนาะสายมาแล้วกับประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ พายางพี่น้องเนาะพายาง เบิ่งบรรยากาศยามสายๆพี่น้องเนาะผมบ่ค่อยได้ถ่ายสายจังสีโดนแหละพี่น้องเนาะมาถ่ายสายๆกะมีเป็นบรรยากาศประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะคนมาซื้อมาขายการลดราคาก็อยู่ช่วงนี้แหละพี่น้องเพิ่นจะลดราคาหลายก็อยู่ช่วงนี้แหละ โล่งพี่น้องเนาะโล่งแล้วก็แสดงว่าการซื้อการขายดีแล้วพี่น้องเนาะ การซื้อการขายดีแล้ว ขาไปอีกโซนหนึ่งพี่น้องเนาะค่ารถขาไปอีกโซนหนึ่ง มาโซนพี่น้องเนาะ เป็นงัวสายเลี้ยงพี่น้องเนาะ20,000ตัวดีๆ20,000เด้อนี่20,000เด้อพี่น้อง20,000เพิ่นเปิดไว้เด้อพี่น้องเด้อย่างไปปิดคลิปทาง โซนหนึ่งพี่น้องเนาะมาโซนแรกของตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนี่โซนแรกเพิ่น พี่น้องเนาะโซนแรกของเพิ่น มาปิดคลิปทางพี่น้องเนาะ นี่คือโซนแรกพี่น้องเนาะก็เหลือบ่หลายโซนแรกก็เหลือบ่หลายเลยพี่น้องเนาะ เห็นแม่สาวน้อยตัวหนึ่งงามๆพี่น้องเนาะเพิ่นสิเปิดเท่าไหร่ผมว่าบ่ถึงหมื่นนะพี่น้องตัวนี้บ่ถึงหมื่น ตัวนี้บ่ถึงหมื่น แม่สาวน้อย เบิ่งบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศการซื้อการขายงัวเหลือบ่หลายเลยพี่น้องช่วงท้ายตลาดช่วงกำลังปิดตลาดพี่น้องเนาะ งัวกำลังขึ้นรถ นี่คือการซื้อการขายกันช่วงนี้ สนใจแม่สาวน้อยตัวนี้ แม่สาวน้อยเขาเปิดจังไดครับ
เปิด10,000ครับ
10,000พอดีเนาะ
แม่นครับ
10,000พอดีได้แม่สาวน้อยพี่น้องตัวนี้ต่อรองได้จักน้อยแข้งขาดีเบิดรับประกันทุกตำหนิงัวก็ประมาณ 7-8 เดือนนี่แหละพี่น้องเนาะเป็นงัวแม่สาวน้อยแดงจื้อคือ น้ำไตกระชับแข้งขาดีเบิดพี่น้องเนาะรับประกัน10,000นี่ต่อได้ได้พี่น้องบ่แม่นเอาเบิดเพิ่นว่าเนาะคันเอาเบิดก็สิเอาอยู่จักหน่อยเนาะ <laughs> แต่ว่าต่อได้โอเคมาขออนุญาตเบอร์โทรไปเนี่ย
080 ครับ
080
596
596
6294
6294เป็นแม่สาวน้อยสายโบดสายแดงจึงคืงเลยพี่น้องเนาะเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดสร้างกำไรบ่มีตำหนิหยังนะพี่น้องเนาะโอเค
แต่ราคานั่นแหละตำหนิ
มีแต่ราคาเท่าไหร่ต่อรองเอาเนาะต่อรองถือใจได้เลยเนาะเอาไปเขาข้อเขาฟาร์มต่อยอดได้เลยโอเคขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม อย่างต่อพี่น้องเนาะ นี่คือบรรยากาศท้ายตลาดบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องเนาะ งัวก็มีประมาณนี้ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยเจ็บต่างๆร่ำรวยด้วยเบิดหนีเบิดสิ้นน้ำกันสวัสดีครับ